เทศบาลเมืองดอกคำใต้ โดยกองสวัสดิการสังคม จัดอบรมโครงการรู้เท่าทันและเข้าใจถึงสิทธิสวัสดิการคนพิการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งได้รับการอุดหนุนจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยกลุ่มเป้าหมายคือคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการจำนวน 150 คน แบ่งเป็น 3 รุ่น รุ่นละ 50 คน ดังนี้ รุ่นที่ 1 จัดขึ้นในวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 รุ่นที่ 2 จัดขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 รุ่นที่ 3 จัดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดอบรมดังนี้ 1. เพื่อให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการได้รับความรู้ในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการที่พึงจะได้รับ 2. เพื่อให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการได้เข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก 3. เพื่อให้ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป สำนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความเข้มแข็งให้กับคนพิการในพื้นที่